แหม่หลังดันขึ้นมานะเหลือเชื่อครับดันขึ้นมาแบบเกินครึ่งสนามครับดันขึ้นมาประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสนามโรนลโดได้ตรงกลางสนามครับเหนียวเข้าไปครับโอ้โหเรียบร้อยโอ้โห กลางสนามครับ เด้เด้ ลงเลยครับกลางสนามโอ้โหโอ้โห กูรูเซฟเซฟกี้โอ้โหกูพากไม่ถูกแล้วครับเปิด ได้เป็นลูกอะไรครับเนี่ย ชี้มาจุดโทษเหรอครับ เปิดติดเตเลสเอ้าโดนแขนอะไรครับเนี่ย โจนาธานมอส เป็นจุดโทษครับลูกนี้โอ้ขึ้นมาดูเหมือนไม่มีอะไรครับแต่เปิดมาแล้วไปติดแขนเตเลส แฮร์รี่เคนไปยืนประจำการแล้ว โอ้โหอะไรครับเนี่ยอืมลุ้นเลยครับลูกนี้เอาหน่อยครับ โอ้ เนี่ยครับแฮร์รี่เคนครับมาแล้วครับ เดเคอาเต้น กรรมการเป่าแล้วให้สัญญาณแฮร์รี่เคนซอยเข้ามาครับเดเคอาโอ้โหเหมือนจะพุ่งถูกทาง ปัดไม่อยู่ครับโอ้ยลูกนี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมเป็นทางด้านสเปอร์ครับตีเสมอได้ ติดหยอดมาครับหลุดไปแล้วครับซานโชซานโชหลุดมาจ่ายมาโรนลโดยิงเรียบร้อยครับโอ้ยล้ำหน้าหรือเปล่า ล้ำหน้าหรือเปล่า ล้ำหน้าหรือเปล่า สู้ เคนพลิก เผ็ดไหมโอ้โหซนซนจะเข้าซ้ายเหนียวมาเลเกรอดอัปโอ้ยแม็กควายเออร์ครับ โอ้ยไม่มีอะไรเลยครับลูกนี้ แฮร์รี่แม็กควายเออร์ครับสกัดเข้าประตูตัวเองครับโอ้โห เนี่ยครับรับต่ำมากๆครับโอ้โห แล้วโอ้โห ดูไม่จืดเลยครับว่าจะโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรครับเนี่ย คือถ้านัดนี้แมนยูไม่ชนะเนี่ยผมว่าแฟนแมนยูนี่ก็อาจจะไม่ได้ด่าในระดับที่ จะเอาเป็นเอาตายนะแต่แน่นอนก็จะบอกว่า top four หายไปแหละแต่ว่า คนที่จะโดนน่ะหนักที่สุดในเกมอ่ะไม่พ้นแม็กควายแน่นอนเตเลสเปิดแต่มุมมาได้ไหมโรนัลโดมองคนเดียวเรียบร้อยพลิกไอ้เย็ดแค่โอ้ยเย็ดแค่ โอ้ย สวยงามเย็ดแค่เอ้ย เอ้ย เฮีย ใครด่าไอโดไอสัตว์เอ้ยกูไม่ไหวแล้วโอ้ยใครที่แบบโอ้โห โอ้ลูกนี้กูต้องปรับไมค์เลย คือชนะไม่ชนะกูไม่รู้แล้ว แต่วีว่าโรนัลโด
ถ้าคุณชื่นชอบความมันแบบนี้นะครับ พบกันใน Watch Along ครับ ดูบอลไปด้วยกันกับ Football Tier 7 ครับ แล้วพบกันครับ